บอกไม่ใช่พี่
เฮ้ย
ค่าพลังพื้นฐานมันต้องเหยียบที่40ส่วนไอที่เหลือมันก็คือ up status เพิ่มมันไม่ได้ยกระดับทั้งหมดมันก็แบบ
<laughs>
ไม่
เออ
ไม่เกี่ยวหรอกพี่มันตายหมดแหละ
ไปบอดว่าสไนด์เบานะ
จะบวกเพื่อ
อืม ยาอ่อน
ยิงผมนัดเดียวตายแล้วค่อยมาคุยดีกว่าว่ะขี้โม้
ยิง ยิงผมเบานะอะไรเงี้ยแล้วมันก็พูดว่าเดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์พี่คราวเนี้ย ผมเตรียมไว้เตรียมเซอร์ไพรส์ให้พวกพี่อยู่นะพวกเขาว่างั้นนะ
มาเหอะ
ก็เลยกลุ่มแม่งเลยเฮียอยู่กับมึงแม่งไร้สาระ
ประสาทแดกคนแบบนี้ toxic ชิบหาย
จริง
ต้องแข่งขันน่ะเหนื่อยไหม
เอ้ยพี่เมียจะบอก พี่ได้กล่องแดงอะตอนเนี้ยพี่ไปเปิดแล้วได้กล่องแดงแต่ไม่รู้อะไร
ว่า จริงอ่ะตอนนี้เลยอ่ะ
เออพี่ไลฟ์จออยู่เนี่ย ใน Discord อะ
เอาเหรอพี่อยากรู้ว่าเราพี่ได้อะไรอ่ะพี่
เฮ้ยถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยกูไม่ได้ปืนละถ้ามึงพูดอย่างนี้กูไม่ได้ปืนละไอ้นั่น
ฮะ
เออ
พี่อยากรู้ไหมล่ะ
พี่อยากรู้ไหมผมจะบอกให้ว่าพี่ได้อะไรอ่ะมัน
แต่กูเปิด
เออพี่ได้อะไรผมพี่อยากรู้ไหมล่ะ
ไอ้สัตว์
อ่ะผมไปมันติดมือติดมือ
มันคือเสียมไอ้เหี้ย
เสียงโง่ๆอ่ะพี่
เอ้ยดูก่อนว่ามันขายได้ไหมถ้าขายไม่ได้กูก็ย่อยเพราะกูต้องการเอามาบวกสไนกูอยู่เหมือนกัน
ย่อยเลยพี่ถ้าได้ของตีบวกก็ตีประชิดอ่ะ
เฮ้ยแต่มันขึ้นไอ้นี่ขายได้นะ
โดย มันขายได้อยู่แล้วพี่ ผมแนะนำให้พี่ย่อยไปเลย
อืม